ได้ครับอาครับไปกันต่อครับที่ทางด้านตายประธาน
ลิงเล่นลิงไปพี่เออ
ตัดข้างในมาที่ออสอภิชา
สวยพี่
ตีมาที่นิยมที่วามงคล
สวย
ออกมาที่เจ้าต่อเสียเหลี่ยมให้เอ็กมาทีบนะครับแล้วโต้กลับเร็วเลยครับเจ้าอาร์มอารัชชารีชารีโอ้ลูกนี้โดนสอยจากด้านหลังอีกแล้วครับวันลบ อ่าก็ต้องตัดฟาวก่อนครับต้องพลิกไปได้นี่ โอ้ก็มีโอกาสเป็นประตูเลยครับอาครับเป็นฟรีคิกของทางด้านรักผมเองครับ โดยทางด้านเอ็กประทีปครับ
<laughs>
อ่าเราจะคุยบัญญัติขอกำแพงสามครับ
ไม่น่าซื้อหนังปลากรอบแถมมาเลยนะเนี่ย
เอ็กประทีปไหลมาให้เจ้าอามกดสายก้อยลูกนี้ มีฉลับนะ เป็นฉลับผู้เล่นของทางด้าน ที เอ็น เอ
มาคู่พี่มาคู่หน่อยพี่คู่หน่อยพี่
ได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของทางด้านรักผมเองครับ โดยพี่หนึ่งไทยเดยอนครับ ตีมาที่เทพ เทพจ่ายเข้าในเอ็กมาที่แปดหนึ่งจังหวะแล้วไหลมาเด็กๆลูกนี้เรียบร้อยครับหาดก็เอาจนได้ครับสำหรับน่ารักผมเองครับ โอ้พยายามเอาจนได้ครับนี่ครับ เลือดนักสู้อยู่แล้วครับ เอาละครับ
<laughs> ครับ
ที เอ็น เอ พอเจอบุกหนักๆไป
แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เลย
เอาครับไปกันต่อครับสำหรับทางด้าน ที แอน เอ ที่ทางด้านเจ้าแพทครับ
เอาใหม่ตั้งเกมตั้งเกมใหม่
นิยม ออกมาที่ ออสอภิชาติ
สวยแพทสวยสวย
ออสอภิชาติอีกทีครับ ยัง
ขยับไปขยับช่องเห็นหน่อย
พี่ยมไม่ออกมาเอาตรงนี้อ่ะ
ครับออสอภิชาติ
โอ้โห
อะไรนิยมอะไรโอ้โหพี่ออสเตะออกยังมาทุ่ม เอาครับไปกันต่อครับ ที่จะเทพเทพโยกโยกเข้าในจะทำทีมจะบาสดักได้ออกมาที่
ไปไปไป ยาวยาวยาว
เจ้าต่อวางบอลยาวๆพี่โดโอ้โหเจอกับ
อืม ไอ้บวยไอ้บวยเป็นสกอยบวย
โอ้ ยิงต่อเลยนะ
ไอ้โดนศอกอะ
น้ำครับ โอ้โหสามตัวนี้ตัวสุดท้าย
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟ
โอ้เคลียร์ออกครับ
ตายมา
อ่านเข้าที่ทุ่มครับ
ไอ้เป็นกลางเป็นกลางพี่พี่ยมไม่ไปขวาพี่
จะต่อ ต่อต่อไหลมาลูกนี้โอ้โหให้ใครครับให้เอ็กมาทีบอาร์ก็เอ็กมาทีบลงมาในออกไปที่เทพ เทพมองเพื่อนแล้วแล้ววางมาลูกนี้ชารีแม่นด้วยครับโอ้โหยิงเบาอีกครับชารี โอ้วางบอลลูกนี้ เอาครับมาแล้วครับสิ้นสุดการรอคอยครับครูแอฟ